สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กัน ในห้องสอวน 2/16 ซึ่ง พรุ่งนี้ก็เป็นกีฬาสี และดูสภาพในห้องนะคะ นอนตายกันหมดแล้ว มีคนอยู่ในกล่องด้วย พี่เมย์อยู่ในกล่อง เราจะพาไปดู มีก้อนหิน มีคุณตัวนะคะ อันนั้นเห็นไหมสีน้ำเสื้อสีน้ำเงินงดๆอยู่ในกล่อง น่าจะเป็น คุณย่ากับใครก็ไม่รู้ ไม่เห็นหรอก หน้ากล่องอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงคนเดียว ที่ ยังตื่นอยู่ ก็มาดูหน้าของเขากัน อันนี้ตาล แต่แดน อันนี้ฝน อันนี้อิงนอนตาย อันนี้ใครวะ อันนี้ใครก็ไม่รู้ แล้วก็พี่หมีเมลี่แล้วก็นางนกยูง สภาพสวยงามมาก เหลืออยู่คนเดียวเฝ้าเพื่อนนะคะ ตื่นมาแล้วค่ะนางหนึ่งนะคะ ดูสภาพเราห้องเรา บ๊ายบาย